คุณอะไรคะ
ต่อครับ
คุณต่อนะคะ
อ่ะเชฟโรเลต นะครับดูแลแม็กโคโลราโดนะฮะเฟืองท้ายหอนอ่ะปั่นนี่ถึงแปดสิบ อ๋อหอน เร่งปล่อยเร่งปล่อย เร่งปล่อยเร่งปล่อย อ่าเร่งให้มันดัง อ่ะเฟืองท้ายหอนนะครับเดี๋ยวขวามือ อ่า อ่ะเฟืองท้ายลงมาแล้วมาดูกัน นี่นะ เชฟโคโลราโดเฟืองท้ายหอน ถือหนึ่ง เฟือง เป็นขนแมวแล้ว ไม่ได้ เฟืองมันสึก มันหอนเฟืองเองครับสึกเป็นขนแมวเห็นลาย ไม่รู้จะดูออกไหมเห็นเห็นลายใสๆไหมลาย ลายตรงนี้มันสึกหน้าเฟือง ฝั่งนี้ไม่เป็นไร ฝั่งนี้สีจะสม่ำเสมอแต่ฝั่งเนี้ย ถ้ามองย้อนกลับไปเห็นไหม มันจะมีจุดมันๆที่ใสมันๆจุดสึกหรอครับ หอนน่าจะหอนเฟืองเดี๋ยว เดี๋ยวผมเช็คลูกปืนก่อนนะ ว่าลูกปืนแตกด้วยป่ะ มันจะมีสองจุดหอนได้คือหอนลูกปืนกับหอนเฟือง เดี๋ยวเช็คดูลูกปืนก่อนว่า ว่าถ้าลูกปืนแตก ถ้าเปลี่ยนลูกปืนเนี่ยมันจะมีโอกาสหายไหมเฟืองไอหอนลูกปืนหายไปแต่ว่าหอนหอนเฟืองเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า จะมีโอกาสเงียบไหม ตัวเฟือง แต่ชุดลูกปืนเงียบแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวถอดดูลูกปืนก่อน อ่ะมาดูแผลใหญ่เลย แผลใหญ่มาก ลูกปืนเดหมู ลูกปืนเดี๋ยวดูตัวเล็กก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนทั้งเล็กทั้งใหญ่ นะครับลูกปืนเดหมู เจอแล้วตัวแตกแต่ว่าไอเสียงเนี่ยมันจะหายไปถ้าเปลี่ยนลูกปืน นะครับส่วนเสียงเสียงเฟืองยังมีอยู่ไหมอันนี้ตอบไม่ได้ เพราะว่าหน้าเฟืองมันก็สึกเยอะเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ที่มาเปลี่ยนเนี่ย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนชุดลูกปืน หาย
หาย
ครับไอเสียงลูกปืนหายร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราเปลี่ยนของใหม่ แต่เสียงเฟืองมันมีสองเสียงเสียงลูกปืนกับเสียงเฟือง ครับต้องหลังจากเสียงลูกปืนเงียบแล้วเนี่ยต้องมาฟังเสียงเฟืองดูว่ามีไหมถ้าไม่มีก็โชคดีไป ครับเพราะว่าดูสีสึกหรอมันเยอะอยู่ ห้าสิบห้าสิบ โอกาสหายเฟืองนะแต่ลูกปืนหายหายแน่นอนเพราะว่าเปลี่ยนของใหม่ยังไงก็หายเพราะว่าผิว เนี่ยมันเห็นชัดว่าว่ามันแตกเห็นไหมเนี่ย แตกเป็นขี้กากเราเอามือลูบดูก็ได้
เห็นแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ เปลี่ยนชุดลูกปืนไปเนาะส่วนเฟืองก็วัดดวงเพราะว่าจะไม่เกี่ยวกับส่วนส่วนลูกปืนนะส่วนเฟืองครับ แต่โอกาสหายน่าจะสูงอยู่แหละผมดูนะแต่ก็ต้องวัดดวงอะ ประมาณ ความเสี่ยงเหลือประมาณหกสิบสี่สิบ หายหกสิบ ไม่หายสี่สิบเฟืองนะ แต่ลูกปืนหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเปลี่ยนของใหม่ยังไงก็หาย เสียงจะต่างกันเสียงของลูกปืนกับเสียงเฟือง เสียงเฟืองเสียงจะสูงหน่อยอ่ะถอนตีมาเลย ตัวเล็กไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเปลี่ยนหมด เปลี่ยนหมดเลยตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กไม่ค่อยเท่าไหร่ เสียตัวใหญ่ แต่ว่าเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนสองตัว เนี่ย เป็นขี้กากเลย ชัดเจน อ่ะอันนี้ลูกปืนโดยหมูใหญ่นะฮะเชฟโคโลโดนะครับ แตกเป็นขี้กาก ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดลูกปืนเฟืองท้ายไป ลูกปืนเดหมูเล็กใหญ่นะครับ เล็กไม่เท่าไหร่นะแต่ใหญ่นี่แตก ชัดเจนเลย เดี๋ยวแตกเปลี่ยนสองตัว วีระคาร์เซอร์วิส เฟืองท้ายหอนเชฟโคโลราโดนะครับรอรับได้เลย ตรงตรง เสร็จแล้วนะยกเข้านะครับ ประกอบนะครับอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะ ชุดลูกปืนเฟืองท้ายนะลูกปืนเฟืองท้ายหอน ไปอย่างนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็ยกเข้านะ ขั้นตอนการประกอบนะยกเข้านะขั้นตอนการยกยกเฟืองท้ายเข้านะครับ เชฟโคโลโดนะครับ การเฟืองท้ายหอนนะรอรับได้เลย มีราคาถูกครับ ปืนมันเป็น
สองแปด สองแปดห้า
แปดห้าค่ะ
แปดสองเจ็ดเก้า
แปด
เจ็ดเก้า
คุณอะไรคะ
ต่อครับ
คุณต่อนะคะ ขอบคุณ
เย็นจัด
เย็นจัดออกเข้าไปแล้วเหรอคะ
ครับ
อ๋อมีพัดลมนะคะเปิดพัดลมก็ได้ มีน้ำมีอะไรอยู่ข้างล่าง
มีราคาซื้อครับ เฟืองท้ายหอนนะ อ่ะทดสอบซ่อมเสร็จแล้วปั่นดูนะครับอ่ะ อ่ะไม่มีละ นะครับ อ่าระบบ วี เอส ซี ทำงานนะครับเร่งไม่ได้ใช่ไหม ระบบกันลื่นถลายทำงานนะรถลอย อ่าระบบกันลื่นถลายเบรกล้อ โอเค เร่งไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเคโอเคพอพอ ระบบ วี เอส ซี ลื่นถลายทำงานนะ อ่ะเสร็จแล้วนะซ่อมเฟืองท้ายหอน นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสเชฟโคโลราโดและฟอร์ด เอเวอเรสต์ฟอร์ดเรนเจอร์นะฮะเฟืองท้ายหอน ซ่อมได้ครับวันเดียวเสร็จนะรอรับได้เลย โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ